สวัสดีค่ะ คนเกิดวันพฤหัส แม่หมอมาบอกดวงค่ะ นี่เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดี สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Sun พระอาทิตย์รุ่งอรุณสาดแสง เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยค่ะ ความหมายไพ่แบบทั่วไป เป็นช่วงสถานการณ์ชีวิต ที่กำลังดีรุ่งเรือง ไม่ว่าคุณคิดทำอะไรก็จะสำเร็จ เป็นช่วงมีโอกาสมีช่องทาง ที่ดีมากๆในหลายๆเรื่องค่ะ มีความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ เงินทอง โชคลาภ ความรักและครอบครัวก็อบอุ่นสมหวังค่ะ ฟังคำทำนายนะคะ สุขภาพ ของคนวันพฤหัส ในช่วงเจ็ดวันตามหน้าไพ่ บอกได้ว่าคุณสุขภาพดีค่ะ หรือในใคร อยู่ในช่วงเจ็บป่วยที่ผ่านมาก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ และมีโอกาสหายขาดจากโรคที่เป็นด้วยค่ะ ในบางคนก็อาจ แค่ผ่านจุด ที่อันตรายก็ได้นะคะ แล้วก็ก็จะค่อยๆหายดี จะมีก็ให้ระวังเรื่องสายตานะคะ คุณอาจจะใช้สายตามาก เพ่ง จอ จากการทำงานหรือ หรือใช้ โทรศัพท์ หรือทำงานที่ต้องใช้สายตามากๆ คุณต้องดูแล แล้วก็ระวัง พัก สายตาบ้างนะคะ มาเรื่องการงานคนวันพฤหัสค่ะ เป็นช่วงที่ดีในเรื่องการงาน คนทำงานประจำรับเงินเดือน คุณมีโอกาสดี มีผลงานโดดเด่น มีโอกาสรับตำแหน่ง ส่วนคนทำมาค้าขาย ก็เป็นช่วงขาขึ้น การทำงานราบรื่น พบช่องทาง รวยและโอกาสดีนะคะ มาเรื่องการเงินคนวันพฤหัสบดีค่ะ เป็นช่วงสัปดาห์ที่การเงินดีมาก งานเข้าเงินเข้ายิ่งทำยิ่งรวย ทำให้มีรายได้มากขึ้น บางคนก็จะมีโชค หรือมีคนให้โดยเสน่หา เป็นช่วงการเงินดีทั้งรับทั้งจ่ายนะคะ ส่วนความรักคนวันพฤหัสบดี ในช่วงเจ็ดวัน คนโสดคนม่ายจะได้พบคนถูกใจ อาจพัฒนาความรักไปต่อ หรือเป็นคู่แท้ในอนาคตนะคะ คนครองคู่ครองเรือนจะมีข่าวดีในครอบครัวค่ะ มีการเฉลิมฉลองความสุข มีบุตรที่ดี ที่ทำให้เราสบายใจหรือเขาประสบความสำเร็จ บางคู่ก็จะได้บุตรหรือตั้งครรภ์ตามที่รอมา สมหวังในครอบครัว ในเรื่องบุตร เรื่องข่าวดี งานเฉลิมฉลองความสุขประมาณนี้นะคะ ในเจ็ดวันนี้คนวันพฤหัสบดี ได้ไพ่ดีที่สุด คุณก็ดวงดีนะคะ แม่หมอจะมาบอกดวง อย่างนี้ไปเรื่อยๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ตามที่แม่หมอตั้งใจนะคะ ก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ แม่หมอจะได้มาทำคลิปบอกดวงไปเรื่อยๆ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่